ความพิเศษของกระติบข้าวข้อยยังไม่หมดแค่นี้ อันนี้คือเสือกปกติธรรมดาแม่นบ่ บัดนี้ยังบ่หมดส่ำนี้ เพ่ให้เบิ่งบาดนี้ หรูหราอลังการมาก เอ้า มันคือปีนจังซี่ล่ะบาดนี้ เดี๋ยวข้อยแต่งให้ใหม่เด้อ เดี๋ยวโฆษณาก่อน เดี๋ยวข้อยแต่งให้ใหม่ เอ้า คือปีนจังซี่ เดี๋ยวข้อยแต่งให้ใหม่ก่อน เดี๋ยวโฆษณาก่อน อันความพิเศษอันนี้ก็คือเพิ่นสั่งมาให้เฮ็ดพิเศษ พิเศษ ถักหางสิงห์ให้ ให้ถักหางสิงห์ให้ใบใหญ่นะ นี่ 8 นิ้ว ถักหางสิงห์ให้ แล้วก็ค่อยคิดว่าถ้าถักหางสิงห์แล้วค่อยต้องหาอะไรพิเศษมาให้ ก็ต้องเป็นเสือก เสือกมาให้ คือแบบว่าเราบอกว่าเราต้องการแบบว่า เราเฮ็ดเกี่ยวกับพวกพิธี เป็นพิธีนี่แหละ ข้อยเอิ้นบ่ถืก ลาวก็สิไปใส่ข้าวไปบิณฑบาตตามนั้น แล้วก็ลาวก็สิมา อีหยังของลาวนี่ล่ะ เออ ประมาณนั้นล่ะ นี่ข้อยก็เลยไปหาเสือกมาให้ลาวพร้อม เสือกนี้ก็ข้อยไปหาซื้อมากับในอำเภอเรณู ที่สิเป็นถักทอด้วยมือนะเนี่ย เพิ่นต่ำเอา นี่ เป็นผ้าฝ้ายผ้านี่ล่ะ เพิ่นต่ำเอา ก็เพิ่นบอกว่านี่ก็ถ้าโดนคือกัน แต่ละรอบก็บ่ค่อยมีปานใด เม็ดหนึ่งก็ประมาณ 25-30 บาท นี่ข้อยไปซื้อมาได้ส่ำนี่ล่ะ นี่ งามแล้วนี่ เสือกนี่ นี่ก็สิมาแต่งให้สวยอีก เพิ่มให้ดูดีสวยขึ้นมาอีก นี่ เห็นเนาะ ความพิเศษของพิเศษของข้อยยังไม่หมดง่ายๆ มันจะมีพิเศษแบบพิเศษนะ งามงามงาม งามแล้ว เจนนี่กับ 1 เม็ดเนาะ ไปซื้อมากับเม็ดละ 25-30 บาท อันนี้ก็หมดไปเป็นเม็ดแล้วเด้อเนี่ย กว่าอีกแล้วมั้งนี่ ใส่เสือกตัวนี้ก็หมดเม็ดกว่าๆ แล้วเนี่ย ถ้าปกติมันจะเป็น นี่เนาะ ถ้าปกติจะเป็นธรรมดาแบบนี้ ไม่ได้ถักหางสิงห์เนี่ย ไม่ได้ถักหางสิงห์ แล้วเสือกก็ธรรมดา ระหว่างนี้กับอันนี้ในขนาดส่ำกันนะนี่ 8 นิ้วส่ำกัน ความพิเศษของพิเศษ